สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องมัดม่วน Lifestyle เช่นเดิมนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันแห่งความสุขวันที่รอคอยก็มาถึงนะคะ มาดูมาลัยสวยๆปังๆของลูกชายกันบ้างดีกว่า มาลัยแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่แม่ๆมอบให้เป็นรางวัลน้ำใจในงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ป้ากบสิรินาถก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความค่ะว่า ขอบคุณมาลัยทุกกำลังใจที่แม่ๆมอบให้ลูกชายในวันงาน วัดสามงามหนองจอกค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนที่แม่ๆมอบให้ลูกลีโอนะคะ มาลัยนี้เป็นมาลัยบางส่วนนะคะ เอามาให้แม่ๆได้ชื่นใจ ในน้ำใจของแม่ๆที่มอบความรัก ส่งผ่านทีมแอดมิน ไปมอบให้ลูกชายนะคะ แม่ๆไปให้กำลังใจที่หน้างานกันเยอะๆนะคะ มาไม่ได้ฝากมาลัยออนไลน์ฝากผ่านแอดมินไปให้ลูกชายได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ แอดยินดีค่ะ ป้ากบก็ได้โพสต์ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจมอบมาลัยออนไลน์ให้ลูกชายในงานลอยกระทงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงวันนี้นะคะ ท่านใดที่เดินทางไปไม่ได้ก็สามารถฝากมาลัยน้ำใจทางออนไลน์กันได้เลย ตามที่ป้ากบแจ้งหมายเลขบัญชีไว้ให้ ก็ดีใจกับลูกชายกันด้วย แม่แม่รักและเอ็นดู มอบมาลัยน้ำใจกันเยอะมากเลย นี่เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง ก็ยังสามารถมอบมาลัยน้ำใจกันได้เรื่อยๆนะคะแม่ๆ วันนี้ลูกชายขึ้นเวทีประมาณห้าทุ่ม ตามตารางคิวงานอาจจะขึ้นก่อนขึ้นหลังแม่ๆก็ต้องรอคอยติดตามนะคะว่าลูกชายขึ้นจริงๆเวลาช่วงไหน จะขึ้นเวลาไหนแม่ๆก็รอได้อยู่แล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากป้ากบสิรินาถนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ